สวัสดีครับโป้ผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu กับเกม CookieRun Kingdom นะครับ คลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูประกาศในเกมเกี่ยวกับการอัปเดตวันที่ แปด ตุลาคมกันนะครับ พอดีว่าเออประกาศมาตั้งแต่เช้าแล้วผมลงคลิปช้าหน่อยขออภัยด้วย พอดีว่าติดธุระตั้งแต่เช้าเลยนะครับ โอเค อย่างแรกเลยคือการอัปเดตก็จะมีวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ แปด ตุลาคมนะครับ ปิดเซิร์ฟตั้งแต่เวลาตีสี่ถึงแปดโมง ซึ่งไม่รู้ว่าจะเลื่อนไหม <laughs> นะครับ เออเพราะว่าผมว่าการอัปเดตรอบนี้พอมันมีโหมดใหม่เนี่ยผมว่าโหมดมันค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะเลื่อนได้นะครับ โอเค อย่างแรกเลยก็คือมีโหมดใหม่ที่ชื่อว่าศึกประจันบานนะครับ โหมดนี้ได้เป็นในเกมก็ใช้ว่าเป็นคอนเทนต์ที่จัดขึ้นชั่วคราว โดยที่ผู้เล่นจะสามารถสร้างทีมคุกกี้จำนวน สาม ทีมนะครับ ทีมละ ห้า ตัวใช้คุกกี้ทั้งหมด สิบห้า ตัว แล้วก็ในการเล่นโหมดนี้ก็จะใช้ตั๋วด้วยนะครับ ซึ่งตั๋วเนี่ย ก็จะฟื้นฟูมาเรื่อยๆ ก็มีความคล้ายกับ Kingdom Arena นะครับผม แล้วก็การต่อสู้เนี่ยสมมติเป็น สาม สาม ทีม versus สาม ทีมใช่ไหมครับ การต่อสู้เอาตามในประกาศก่อนแล้วกัน จะเริ่มต่อสู้ตั้งแต่ทีมที่หนึ่งและจำเดิมเนินต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าพลังชีวิตของเหล่าคุกกี้จะหมดลง ผู้เล่นที่มีคุกกี้รอดถึงการต่อสู้นะครับ ถึงจนสิ้นสุดก็จะได้รับชัยชนะนะครับนะที่ศึกประจันบานนั้นพลังชีวิตของเหล่าคุกกี้จะเพิ่มขึ้นในอัตราที่กำหนด และการฟื้นฟูจะลดลงในอัตราที่กำหนดเช่นกัน แล้วก็เมื่อชนะแล้วเผชิญกับทีมถัดไปของฝ่ายตรงข้าม คุกกี้แต่ละตัวจะสร้างโล่พลังชีวิตนะครับ ผมเข้าใจว่าอย่างนี้ก็คือสมมุติว่าถ้าทีมหนึ่งเราไปตีกับทีมหนึ่งเขา แล้วทีมหนึ่งเขาแตกแต่ทีมหนึ่งเราอ่าแน่นอนเราชนะเราก็ต้องมีตัวที่เหลือบ้าง เราก็ตัวที่เหลือในไปตีทีมสองเขาได้ผมเข้าใจว่าอย่างนี้แบบนี้ก็น่าสนใจดีในเรื่องของการจัดท็อปปิ้งนะครับ ซึ่งเจ้าตัวโหมดนี้เนี่ยก็จะมีการจัดรางวัลนะครับ เออเหมือน Kingdom Arena เลยมีมีการปิดทีมด้วยนะครับผมนะแล้วก็ตั้งแต่ Master สองขึ้นไปก็ปิดแบบว่าเออไม่ให้ไม่ให้แบบว่าเห็นชื่ออะไรพวกนั้นหรอกมั้งนะครับ อืม ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยนะครับศึกประจำบานจะเป็นคอนเทนต์ที่จัดขึ้นภายในเวลาที่กำหนดเท่านั้น เมื่อสิ้นสุดซีซั่นตั๋วนี้จะไม่หายไปและสามารถไปใช้ในซีซั่นถัดไปได้ ก็น่าจะเหมือน Kingdom Arena เลย ทีนี้น่าสนใจที่ว่าเออเจ้าตัวโหมดเนี้ยครับ รางวัลรางวัลเนี่ยจะมีอะไรบ้างทั้งในแง่ของเออจะมีร้านแรกเฉพาะโหมดนั้นเนี่ยจะมีอะไรในร้านแรกจะมี Legendary หรือ Ancient ไหมรวมถึงรางวัล rank นะครับหมายถึงรางวัลตัดขึ้น rank รางวัลรางวัลจบซีซั่นอะไรพวกนั้นนะครับมาดูกันว่าเออรางวัลเนี่ยจะได้เยอะเท่า Kingdom Arena ไหมถ้าได้เยอะเท่า Kingdom Arena นี่เออผมว่าน่าสนใจดี ประเด็นการจัดทีมเนี่ยนะครับมันมีหลายประเด็นมากก็คือหนึ่งคือในเกมไม่ได้บอกว่าใช้สมบัติซ้ำกันได้ไหมแต่ผมเดาว่าห้ามใช้สมบัติซ้ำกันเพราะว่าถ้าอิงจากอีกเกมหนึ่งของผู้พัฒนาเดียวกันก็คือ King เอ่อ Cookie Run OvenBreak เนี่ยมันมีโหมดคล้ายๆกันอยู่ซึ่งเจ้าตัวโหมดนั้นคุณจะไม่สามารถใช้คุกกี้ซ้ำได้และไม่สามารถใช้สมบัติซ้ำได้ผมเดาว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับซึ่งถามว่าเออถ้าเจ้าตัวโหมดนี้มาเนี่ยผมจะจัดทีมแบบไหนอันนี้ผมคิดแบบเออง่ายๆกันเลยนะยังไม่ได้แบบว่าคิดวิเคราะห์แยกแยะแบบละเอียดผมน่าจะจัดประมาณนี้คือทีมหนึ่งก็น่าจะหนาๆไปเลยก็น่าจะเล่นเป็นเจ้าป่านะครับแล้วก็ ทีมสองก็คิดว่าเป็นทีมตีเร็วไม่ก็อาจจะเอาทีมสามมาสองแทนก็คือทีมสามของผมจะเป็นทีมเข้าไลอมอนนะ ผมคิดว่าอยู่สามทีมใครมีไอเดียอะไรลองเสนอพูดคุยกันได้นะถ้าสมบัติไม่ซ้ำเนี่ยผมน่าจะใส่ใส่ประมาณนี้แต่ถ้ามาใส่สมบัติซ้ำได้อันนี้ไม่ยากก็คือทีมไหนเล่นสมบัติไหนก็ใส่แบบนั้นแต่ถ้าสมบัติห้ามซ้ำเนี่ยอันนี้จะเป็นโจทย์หนึ่งนะครับแล้วเราต้องมานั่งดู cool time เจ้าตัวเข้าไลแอมอนอีกว่าเอออะไรยังไงบ้างนะครับอืม อันนี้คือยังไม่รวมตัวใหม่ตัวใหม่มาค่อยว่ากันแต่ถ้าด้วยคุกกี้ที่มีตอนนี้ผมน่าจะจัดประมาณนี้แต่ถ้าสมมติเราสามารถเอาทีมหนึ่งไปตีทีมสองก็ต่อได้ตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะเออผมแบบคิดเล่นๆอยู่ตอนแรกผมก็คิดอย่างนี้ก็คือเอาเนี่ยเอาเจ้าตัว อะไรนะลืมแล้วกระต่ายมาแทนเอากระต่ายมาแทนเพราะว่าอะไรจำที่เราเคยบอกนะครับปกติใน พี วี พี เนี่ยเออกระต่ายเนี่ยพอมันเออมันได้ฮิลตอนช็อตสุดท้ายมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะสุดท้ายมันเป็นแมตช์ที่ชนะแต่ถ้าเจ้าตัวกระต่ายมาเล่นในโหมดเนี้ยแล้วมันสามารถ kill ฝ่ายตรงข้ามได้เราได้รับการ heal พอจบเกมเท่ากับว่าเลือดคุกกี้เราเนี่ยอย่างน้อยต้องเยอะในระดับหนึ่งมากๆแล้วฉะนั้นก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจดีผมก็ลังเลอยู่ว่าจะเอากระต่ายลงดีไหมหรือจะเอาเจ้าป่าลงอะไรยังไงเดี๋ยวค่อย ว่ากันอีกทีนะครับผมอันนี้คือด้วยถ้ามันเป็นกลไกแบบนั้นก็คือทีมหนึ่งไปตีทีมสองได้แต่ถ้าถ้ามันไม่ใช่ก็คงน่าจะใช้ทีมเจ้าป่าปกตินะครับอันนี้คือเจ้าตัวโหมดใหม่ผมเดาว่าประมาณนี้นะครับน่าจะเพิ่มสีสันอยู่จัดท็อปปิ้งกันเหนื่อย <laughs> เออคือหลายๆคนเนี่ยเออถ้าแบบว่าเออคนที่เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยก็จะไม่บ่นเรื่องเลเวลแต่จะไปเซ็งเรื่องท็อปปิ้งว่าเออกูจะจัดท็อปปิ้งยังไงดีผมก็เหนื่อยใจไม่รู้จะจัดยังไงเออเดี๋ยวรอโหมดมามาก่อนค่อยว่ากันนะครับมีคุกกี้ใหม่สองตัวอ่ะก่อนจะเข้าคุกกี้ใหม่ก็คือมันจะมีเสียงพากย์เวอร์ชันภาษาอังกฤษด้วยนะครับมันไม่ได้มีประกาศแต่ก็คือมาในการอัปเดตรอบถัดไปนี่แหละเป็นภาษาเสียงพากย์นะครับก็จะมีภาษาอังกฤษเพิ่มภาษาไทยยังไม่มาไม่รู้จะมาเมื่อไหร่โอเคก็จะมีคุกกี้ใหม่สองตัวได้แก่ตัวแรกเลยเป็นคุกกี้หมาล่านะครับ คุกกี้หมาล่าก็จะเป็นคุกกี้สายจู่โจมอีกแล้วนะครับซ้ำกับราสเบอร์รี่ผม skill ผมหาไม่ทันจริงๆ เจ้าตัวนี้ skill ของมันเนี่ยก็จะเป็นการ ฟาดอย่างรุนแรงนะครับไปข้างหน้าคือตอนนี้ทีมงานเขาได้มีลงคลิปโชว์ skill สองตัวใหม่แล้วคุณสามารถไปดูที่ช่อง Official ได้เลย search CookieRun Kingdom เดี๋ยวก็ขึ้นนะครับแต่อันนี้ผมจะมาวิเคราะห์เพิ่มเติมนิดนึงตัว skill ของมาล่าเนี่ยก็คือจะมีการ buff คีสองตัวด้วยซึ่งผมอยากให้ตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ว่าพอมาเป็น buff buff เนี่ยผมไม่ค่อยคาดหวังเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราอิงจากหลายตัวก่อนอันนี้ไม่ว่าจะเป็นโซนิกเอยโซนิกเอยนี่ buff ตีไว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวิเรือมะม่วงเอยอะไรเงี้ย buff มานิดเดียวอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยคาดหวังกับตัวที่ skill และ buff เท่าไหร่ถ้าไม่ได้เป็นสาย support ฉะนั้นผมไม่ค่อยคาดหวังกับไอ้ส่วนอัตราคีที่มันจะ buff มันอาจจะไม่รู้ไม่รู้เพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์นะต้องรอดูแต่ถ้ามันเพิ่มเยอะก็ดีแต่ผมไม่คาดหวังแล้วกันนะครับ โอเคตัวนี้ก็จะเป็นตัวสายคีแล้วก็ skill ของมันเนี่ยนะครับ ถ้า skill ถ้าศัตรูตัวไหนที่โดน skill ของมันเนี่ยจะได้รับ debuff เผาไหม้ด้วย ก็จะเกิดความเสียหายต่อเนื่อง ซึ่งต้องมาดูกันว่าความเสียหายต่อเนื่องที่มันสร้างเนี่ย มันจะมากน้อยขนาดไหนนะครับ อืม โอเค ซึ่งโฮลี่เบอร์รี่ไม่สามารถไม่สามารถแบก damage ต่อเนื่องในส่วนนั้นได้ skill มันก็เขียนไว้ก็เป็นตัวที่จะเรียกว่าแก้ทางโฮลี่จะบอกว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ เออ <laughs> เหมือน patch ที่แล้วลาเบอรี่มาแก้นางฟ้านี้ออกตัวใหม่มาแบบกึ่งกึ่งแก้โฮลี่เบอร์รี่นะ ไม่รู้ว่าจะไม่รู้ว่าจะแก้ได้มากแล้วขนาดไหน คือถ้าดูหยาบๆอ่ะ มันทำให้โฮลี่เบอร์รี่มันไม่สามารถแบกเจ้าตัว debuff ไอ้เจ้าตัวไอ้เผาไหม้ได้นะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเยลลี่อะไรทวิชลีไม่รู้ผมอ่านชื่อถูกไหมนะ อ่านผิดก็บอกได้ ซึ่งมันมี สอง ตัว ผมเดาว่าก็มี หนึ่ง ตัวที่เป็นคุกกี้กิจกรรมถามว่าคุกกี้กิจกรรมแล้ว เอ้ย มันจะเป็นอะไรยังไง โอ้อันนี้เดายากอาจจะเป็นไอ้เจ้าตัวศึกประจันบานอาจจะมีมีตัวที่ได้จากโหมดเอาไปสุ่มหาอีเวนต์แรกอีกตัวหนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นหมาล่าในนั้นก็ได้ หรือจะเป็นตัวใหม่ อีกตัวหนึ่งก็ได้ในนั้นนะครับผม อืม มาดูอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งจะเป็นสายโจมตีระยะไกลนะครับ ผมก็มีปัญหานิดหนึ่งก็คือ ไอ ดี ผมเนี่ยไม่ได้เล่นเข้าไลน์ก็เลยไม่ได้อัพ buff เจ้าตัวโจมตีระยะไกลเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เจ้าตัวนี้ skill ของมันเนี่ยนะครับจะสร้างความเสียหายไปข้างหน้า ซึ่งตอนที่ใช้ skill เนี่ยมันจะสร้างความเสียหาย critical ได้มากขึ้น ถ้าเราอ่านจากภาษาไทยตรงนี้เนี่ยมันหมายถึง cri damage นะครับผมก็คือถ้าเราติด cri เนี่ยเปอร์เซ็นต์ก็จะแรงขึ้นตัวนี้น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็ศัตรูที่โดนเนี่ยก็จะได้รับ debuff กระแสไฟฟ้าแรงสูงอ่า ซึ่งกระแสตัวนี้ก็จะมอบความเสียหายเป็นระยะเหมือนกันนะครับ และเป็น debuff ที่ไม่สามารถซ้อนทับได้น่าจะหมายถึงว่าไม่สามารถไปทับกับเจ้าตัวของหมาล่าได้นะครับ อืมหรืออันอื่นนะ รวมทั้งจะทำให้โล่พลังชีวิตเป็นโมฆะในระยะเวลาหนึ่งในช่วงก่อนที่จะยิงเลเซอร์เพื่อโจมตี ทีนี้ในเกมก็ใช้ว่าโมฆะเป็นระยะเวลาหนึ่งคือมันพอใช้ skill เสร็จอะโล่มันอาจจะกลับมาก็ได้ไงหรือโล่มันอาจจะหายถาวรไปเลยก็ได้ เป็นได้ทั้งสองแง่ผมตั้งข้อสังเกตไว้อย่างนี้แล้วกัน ก็เป็นตัวที่เอาไว้แบบว่าเอาไว้รับมือกับเพียววานิลานะครับ แล้วก็จะยิ่งทนทานต่อเอฟเฟกต์รบกวนการใช้ skill มากขึ้นก็เหมือนลาสเบอร์รี่อะไรพวกนั้นที่ถ้ามันออก skill ไปแล้วอ่ะเออมันมีโอกาสโดนนางฟ้าขัดอะไรนี้อาจจะไม่ได้ขัดได้แบบทุกรอบอะไรพวกนั้นนะครับ อืม โอเค ถามว่า สองตัวนี้เนี่ยพอมาเป็นเรื่องของ debuff เนี่ย ผมว่าบางคนอาจจะนึกถึงหน้าของพาเฟ่แล้วบางคนอาจจะไม่มีพาเฟ่หรือถ้าพาเฟ่มันโหดไม่ต้องกลัวไปนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยนอกจากในประกาศที่มันไม่มีเขียนเนี่ย ก็จะมีฉลามเชอร์เบตกับพาเฟ่มาให้แลกในร้านไมเลดได้แล้ว เพราะว่ามันครบรอบของมันแล้วก็ตู้ สองตัวนี้ก็จะหมดไปนะครับผม อืม โอเค ฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเออพาเฟ่มันโหดเพราะคนนิยม สองตัวนั้น ก็ไม่ต้องกลัวไปเราสามารถทำดาวทำตัวมันจากไมเลดได้นะครับ อ่า ทีนี้ถามว่าเออสองตัวนี้เนี่ยคิดว่า ตัวไหนน่าสนใจอะไรยังไงบ้างผมว่ามันน่าสนใจทั้งสองตัวเลยเพราะว่าหมาล่ามัน buff อัตราคีเอ้ยแล้วถ้าเจ้าตัวใหม่เนี่ยเล่นสายคีเนี่ยเอ้ยถ้า damage มันแรงแล้วมันตัดโล่ไปได้ชั่วคราวมันเคลียร์ให้ตัวใดตัวหนึ่งตายไปก่อนเนี่ยเฮ้ยมันน่าสนใจมากแต่ก็ต้องมาดูกันว่าเออตัว damage ตัว cool time มันมากน้อยขนาดไหนผมคิดว่าประมาณนี้นี่คือมุมมองของผมกับการอัปเดตรอบนี้ใครมีอะไรเพิ่มเติมอยากแชร์ก็พูดคุยกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเกมก็อัปเดตในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ